พบกับผมบอยนะครับ วันนี้ผมมีของมาให้พี่เสือกินนะครับ
อือหือ เฮ้ย
ถามจริงอิ่มยังเนี่ย
ยัง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมบอยนะครับ วันนี้ผมมีของมาให้พี่เสือกินนะครับ คือไก่ตัวเป้งๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาป่ะเดี๋ยวผมจะพาไปปลุกพี่เสือกันตอนนี้พี่เสือกำลังนอนหลับนะครับ ผมจะปลุกพี่เสือมากินข้าวเย็นป่ะ พี่เสือพี่ พี่เสือ กินข้าวพี่
ฮะ
กินข้าว
ข้าวอะไร
กินข้าวเย็นนี่ไง ผมซื้อของมาเนี่ย
อะไรอะ
นี่เลยพี่คือตัวกินไก่ที่อร่อยที่สุดก็คือไก่ตัวนี้เลยพี่
อะไรเนี่ย
ไก่ไงพี่
ไก่
ใช่
ทำอะไรกินอ่ะ
ก็มันต้มสุกมาอยู่แล้วก็คือไก่ต้มน้ำปลาผมซื้อมาให้กินข้าวเย็นเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่กินทั้งตัวเลย
อ่ะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเสือกับผมทุกคนวันนี้เราจะไปกินต้มน้ำปลาไก่ครับ
ไก่ต้มน้ำปลา
เออไก่ต้มน้ำปลาไปจัดให้ด้วย
โอเคครับผมไปจัดให้ครับพี่
ขอนอนต่อนะ
โอเคครับปลุกเราต้องตื่นนะ
โอเคเดี๋ยวไป มาแล้วครับผมนี่โอ้โหเมนูของพี่บอยนะครับผมนั่นก็คือไก่ต้มน้ำปลาครับผมโอ้โหตัวอย่างใหญ่ทุกคนตัวนี้เมนูนี้นะครับใช้งบไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบบาทครับทุกคนค่าผักอีกประมาณสามสิบบาทก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าตัวใหญ่มากกินสองคนไม่น่าหมดครับวันนี้ โอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็หนึ่งคอมเมนต์นะครับทุกคนช่วยกันนะครับสละเวลาสัก หนึ่งถึงสอง วิไปกดไลค์แล้วกดคอมเมนต์ให้กันหน่อยนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเราไปดูครับไก่ต้มน้ำปลาเขาเป็นยังไงนะทุกคนนะโอ้โหเห็นไก่ต้มน้ำปลาแล้วคิดถึงคิดถึงแม่มากแม่พี่เสือเนี่ยเคยทำไก่ต้มน้ำปลาให้กินแบบอร่อยมากเนื้อแบบยุ่ยเออเดี๋ยวนะอันนี้ของพิมรี่พายไปเนี่ย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอเอานี่ที่ไหนอะ
ใช่ ที่ตลาด
ตลาดเอาโอ้ทุกคนถ้าถ้างั้นนะครับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จนะครับอยากให้พี่เสือลองกินไก่ต้มน้ำปลาของพี่พิมรี่พายอีกนะครับคอมเมนต์มาเลยนะผมจะกินแบบเรียวๆเพราะว่าไม่ได้เขาไม่ได้จ้างหรือไม่ได้อะไรจะไปสั่งซื้อมาเองแล้วมากินดูนะคอมเมนต์เลยได้ขยายกินนะครับวันนี้เรามากินไก่ต้มน้ำปลาที่พี่บอยจัดมาก่อนนะโอเคลุยกันเลยนี่นะครับเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะนี่มันชิมได้ใช่ไหมน้ำเนี่ย
ใช่ ชิมได้พี่
ชิมดูสิ ก็น้ำปลามีความมันๆน้ำปลาน้ำปลาไม่ได้เค็มมากนะเหมือนมีน้ำปลาเหมือนซีอิ๊วอ่ะเอออืมไปเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันนะครับขอฉีกเลยกันนะ ขอปีก่อนโอ้ เนื้อก็นี่นะครับ
ไม่เปื่อยมากผมดูจากเสียงแล้ว
ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เปื่อยมากนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมดูครับชิมแบบไม่จิ้มก่อนอือหืออ่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมดู อืม อืมอร่อยเฉยเฮ้ยทำไปเล่นไปอร่อยอยู่บอย
ใช่ผมอร่อยอยู่แล้วผมเรียกมากับมือ
อืมอืมอร่อยอยู่อร่อยอยู่อืม อืม อืมขออนุญาตใช้มือนะครับ อ่ะทุกคน
จิ้มน้ำจิ้มดูสิ
ลองจิ้มดูสิ อืม เฮ้ยน้ำจิ้มก็ใช้ได้โอ้โห
อื ม คุ้มละสองร้อยสี่สิบบาทคุ้มละ
ขอฉีกอีก มาขอฉีกดูนะครับว่าข้างในเขาจะเป็นยังไง มันไม่ใช่ว่าไม่เปื่อยนะแต่ว่าตรงที่ฉีกมันไม่ได้มีเนื้อไง
อ๋อใช่มันก็เปื่อยอยู่ใช่ไหม
เออ เปื่อยอยู่เปื่อยอยู่นี่อุ้ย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 อืม
โอ้ย
ทำไปเล่นไปบอยอืมโอ้ย อืม
เนี่ยพี่ตรงแซ่บ
อืม ไปทุกคนดูนะน้อง เห็นปะ
เห็นพี่ชัดแจ๋ว
โอ้โหย อืม อร่อย อืมโอ้โหทุกคน จิ้มจิ้มจิ้ม เห็นปะ ทุกคนเห็นไหมครับอือ อืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ อืมเมื่อกี้คิดว่าแบบจะไม่อร่อยขนาดนี้อ่ะ อื
<laughs>
มหรือว่าเราหรือว่าเราชอบกินไก่ต้มปลา
พี่หิวหรือเปล่า
เฮ้ย
เราเพิ่งตื่นไงแบบต้องกินข้าวเย็นไง
โอ้ย
ดูดิดูดิดูดิอือหือืเปื่อยๆเลยโอ้ย
อ ม
เอาต้มเปื่อยเลยไหมพี่ โอ้ยพูดไม่ได้กินอยู่
อืม
ดูจากทรงแล้วเปื่อยแน่นอนใช่ไหมพี่
เปื่อยพอดี
ใช่ไหม
อืม
อืม
อือหือ อือ
อืม
อืม อือหือทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะ เนื้อคือแบบ อือหือ อืม อือหือ อือหือ อืม ขอซดน้ำอีกรอบ พร้อมไก่ได้ป่ะหูย
เลย
อืม แต่ซดน้ำบ่อยๆไม่ดีหรอก มันจะมีมันจะมีมันมันมันไม่ได้เค็มขนาดนั้นนะบอยมันแบบว่านิดเดียวอ่ะมันเป็นเหมือนไม่ใช่น้ำปลาอย่างเดียวมันเหมือนมีซีอิ๊วด้วย
เค็ม อ่า ใส่ซีอิ๊วใส่น้ำตาล
ไปทุกคน
ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยไง
อืม อืม
โอ้
อืม
ถามจริงอิ่มยังเนี่ย
ยัง
จะเอาให้หมดตัวเลยเหรอ
อืม อืมแบ่งให้บอยครึ่งหนึ่ง
อืมก็นึกว่าไม่แบ่ง หลังไม่ซื้อมาให้กินแหละ
เงาะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หิวหิว วันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน
<laughs>
อืม อุ้ยตูดมันตูดมัน
ตูด กินตูดไปพี่
เอาไว้ให้บอยดีกว่าบอยชอบตูด
อ๋อ ใช่ครับผมชอบตูด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยากรู้ว่าข้างในเขามีอะไรไหม ไหนไหน
วุ้นอกไก่พี่
ฝั่งนี้พี่ไว้ให้บอยเนี่ยขาน่องอีกน่องหนึ่งอันนี้เนื้อเนื้อนี้ โอ้นี่อ่ะโอ้นี่นี่เนื้อเนื้อแบบว่าไม่มีหนังนะ อืม นี่ครับ อืม อร่อยมากทุกคน อืม แซ่บครับ โอ้โหกินแบบไม่พูดไม่จาเลยไหมเนี่ย
ใช่อร่อยกับการกินอยู่
ฮะ อืม
วันนี้รีวิวผักไหมเนี่ย
ลืมหิวจัด
รีวิวผักหน่อยมีผักอะไรให้คนดูดูบ้าง
มาดูวันนี้นะครับมีผักแตงกวาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีหอมเปรย์เหมือนเดิมอีกแล้ว
อืมนี่สมุนไพรไทย
ผักชีผักกาดครับผม
อืม
มีเท่านี้แล้วก็มีไก่ยักษ์สองโลอือหือ อืม อือหือ ขออีกนิดหนึ่งแล้วกัน โอ้ยเนี่ย อืม อือหือ อืม อยากกินยัง
อยากกินแล้ว
อืมหิวแล้วดิน้ำลายไหลเลยหลังกล้องนะ
หิวแล้วพี่หิวแล้ว
ของเด็ดของเด็ดอีกอย่างหนึ่ง อ่า
รวงข้าวแช่เย็นนะครับทุกคน
อ่า ไปครับผมเชียร์ฮะ คำไปฮะ ชนแก้ว น้ำเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่บอยกินบ้างไป
สวัสดีครับพบกับผมบอยอีกแล้วครับ
นี่มาแล้วครับผม
วันนี้เราจะมากินไก่งัดต้มน้ำปลาที่เราซื้อมาสองร้อยสี่สิบบาท
อ่า เมื่อกี้พี่เสือกินไปอิ่มเรียบร้อยครับ
จ่ายตังค์มาด้วยนะ
เอ้ยไม่จ่ายเว้ย <laughs> จ่ายจ่ายแล้วจ่ายให้
ผมจะกินตูดมันครับทุกคน
ให้ทุกคนโอ้โห
โอ้ยดากมันเนี่ยดากมันเนี่ยเราต้องเอาไอ้เหลืองออกนะนี่นี่
มันคือไขมันไก่
ใช่มันตรงเนี้ยมันจะ
บ้านพี่เสือขาย
มันจะเลี่ยนนะผมมามันเหม็นได้ไหม
เอาออกเอาออกบ้านพี่ก็ออกเอาทิ้ง
แต่นี่เขาจะกินแบบนี้เลย
จิ้มไหม
ไม่จิ้มเออจิ้มก็ได้จิ้มก็ได้จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
อ่า อ่าจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มไป
มาแล้วครับทุกคนอ้าว
อืม
อืม มันแวบ